แฮ่งทุกข์แฮ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกน้ำก็ท่วม เขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่มปล่อยน้ำออกมาเฮ็ดให้น้ำยิ่งท่วมสวน ลงทุนร้อยปลายล้าน เหลือแต่ม้อยกับรอยยิ้ม
ประเทศลาวนี่นับมื้อน้ำท่วมหนักขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีเกิดหยังขึ้นพี่น้องกับประเทศบ้านเมืองเนาะ ย้อนเขื่อนบ่หรือย้อนอีหยังพี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเนี่ย ประชาชนสิได้รับการเยียวยาหรือบ่สิได้รับการแก้ไขหรือบ่ในสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นแล้วมื้อนี้แอดมินสิให้นักสืบออนไลน์สาวสวยเนาะ
ท่วมหนักทุกคนแต่ละปีบ่เคยท่วมเด้
มา ให้ข้อมูลเนาะให้ความกระจ่างว่าเป็นหยังน้ำจึงท่วมถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งเลยพี่น้อง สวัสดีครับคุณนักสืบ
สวัสดีค่ะ แอดมิน One Thing to Know และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับผมลองให้ข้อมูลหน่อยนะครับว่าทำไมประเทศลาวเนี่ยน้ำมัน ถึงท่วมทุกปีทุกทุกปีนะฮะสาเหตุเพราะอะไรมีบางคนบอกว่ามันเป็นภัยธรรมชาตินะฮะแต่ว่าตั้งแต่แอดมิน
ค่ะ
เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี่ยังไม่เคยเห็นแบบนี้นะที่แบบน้ำท่วมซ้ำซากแบบนี้พอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมเชิญนะครับ
เรื่องน้ำท่วมที่ลาวรู้สึกจะหนักขึ้นทุกปีจริงๆนะคะแอดมิน ถ้าดูในสื่อโซเชียลต่างๆ มีคนถ่ายคลิปน้ำท่วม บางคนก็บอกว่าไม่เคยท่วมแต่ก็ท่วมนะคะ เรื่องราวสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องในประเทศลาว ซึ่งหลายปีมานี้น้ำท่วมกลายเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และที่น่าตกใจคือน้ำท่วมในลาวนับวันยิ่งทวีความถี่ และขยายวงกว้างมากขึ้นทุกปีค่ะแล้วสาเหตุหลักๆของปัญหานี้คืออะไร ก็จะมีเรื่องธรรมชาติของดินฟ้าอากาศ แต่เหตุผลก็คือคนนี่แหละค่ะที่ทำให้มันรุนแรงขึ้น ซึ่งบางคนก็อาจจะอ้างว่ามันคือภัยธรรมชาติ แต่นั่นมันก็คือเป็นส่วนหนึ่ง แต่คนเป็นผู้ที่กระตุ้นให้มันรุนแรงขึ้น โดยการไปปรับเปลี่ยนภูมิศาสตร์ของการเดินน้ำ ถ้าจะให้โทษธรรมชาติจริงๆ มันก็มีหลายปีค่อยหนักครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่หนักขึ้นทุกปี ทั้งที่ไม่เคยท่วมแต่ก็ท่วมนะคะอย่างแรกเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ หรือภาวะโลกร้อน ส่งผลให้ฝนตกหนักในระยะเวลาอันสั้น หรือฝนตกสะสมต่อเนื่อง ไม่แรงมาก แต่ยาวนาน ทำให้แม่น้ำลำคลองหลายสายเอ่อทะลักล้นตลิ่งค่ะ ประการที่สองก็คือ การตัดไม้ทำลายป่าค่ะ ลาวเคยมีป่าไม้สมบูรณ์มาก แต่ปัจจุบันพื้นที่ป่าถูกแปลสภาพไปเป็นพื้นที่เกษตรกรรม หรือกิจการเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะกลุ่มทุนชาวจีนเยอะมากเลยค่ะที่ประเทศลาวในทศวรรษนี้ ทำให้ไม่มีสิ่งซับน้ำ ไม่มีรากไม้ช่วยดูดซับน้ำฝน น้ำจึงไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการสร้างเขื่อนและโครงการพัฒนาแม่น้ำจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะตามลุ่มน้ำโขง ทั้งในลาวเองและประเทศเพื่อนบ้าน การบริหารจัดการน้ำไม่ดี หรือปล่อยน้ำออกจากเขื่อนโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ก็อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ง่าย ๆ เลยนะคะ นอกจากนี้ระบบระบายน้ำในเมืองใหญ่ของลาวหลายแห่งยังไม่ทันสมัย พอเจอกับฝนตกหนักๆ หรือพายุเข้าที น้ำก็ท่วมถนนและบ้านเรือนของประชาชนซ้ำซากเลยค่ะ ผลกระทบจากน้ำท่วมเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความเสียหายด้านทรัพย์สินเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพ การดำรงชีวิต และเศรษฐกิจของครอบครัวโดยตรง โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ขาดแคลนความช่วยเหลือค่ะ ดังนั้นค่ะ เพื่อป้องกันปัญหานี้ในอนาคต ทางรัฐบาลลาวและประชาชนอาจต้องร่วมมือกันมากขึ้น ทั้งเรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้ การวางแผนสร้างเมืองให้รับมือกับน้ำได้ และที่สำคัญคือ ต้องมีระบบเตือนภัยที่แม่นยำทันเวลา เพื่อให้ทุกคนสามารถเตรียมตัวได้ทันนะคะ ประเทศลาวมีเป้าหมายสำคัญทางเศรษฐกิจ นั่นคือการเป็น Battery of ASEAN หรือแบตเตอรี่แห่งอาเซียนค่ะ หมายถึงการเป็นประเทศศูนย์กลางด้านพลังงานไฟฟ้า โดยเฉพาะจากพลังน้ำด้วยการสร้างเขื่อนจำนวนมากทั่วประเทศ ฟังดูเหมือนจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาประเทศใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ รัฐบาลลาวมุ่งเน้นศึกษาผลประโยชน์ที่จะได้รับมากกว่าการศึกษาผลกระทบระยะยาวค่ะ เขื่อนบางแห่งถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบ โดยไม่มีการวิเคราะห์ด้านสิ่งแวดล้อมหรือความเสี่ยงให้รอบด้าน ขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชนในพื้นที่ รวมถึงไม่มีแผนรองรับกรณีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะคะ และเมื่อเหตุไม่คาดฝันอย่างฝนตกหนักจัด พายุเข้ากระทันหัน หรือต้องระบายน้ำฉับพลันเกิดขึ้นจริง ผลกระทบก็ย้อนกลับมาหาประชาชนค่ะ บ้านเรือนพัง พืชผลเสียหาย ชีวิตผู้คนเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน และที่สำคัญ พอเกิดเรื่องแล้วค่อยมาตามแก้ทีหลัง มันก็ยากเกินไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชดเชย การอพยพ หรือการซ่อมแซม มันล้วนต้องใช้เวลา ทรัพยากร และความเจ็บปวดทางใจของประชาชนที่ต้องแบกรับไว้นะคะ และในขณะที่ทั้งโลกกำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศพัฒนาแล้วอย่างจีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่เกาหลีใต้ ก็ยังประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ แล้วประเทศเล็กๆ อย่างลาวที่มีเขื่อนเรียงรายเป็นร้อยโครงการ แต่ไม่มีระบบรับมือที่เพียงพอ จะไม่ยิ่งน่าเป็นห่วงหรอคะ การสร้างเขื่อนไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาไปพร้อมกันก็คือ ความยั่งยืน ความปลอดภัย และผลกระทบต่อชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ใต้เขื่อนเหล่านั้นนะคะ ถ้าผู้นำหรือผู้วางนโยบาย ไม่คำนึงถึงการพัฒนาใด ๆ ที่ไม่ได้ฟังเสียงของชาวบ้าน ที่เป็นผู้อยู่กับพื้นที่โดยตรง หรือไม่ได้เตรียมแผนรับมืออย่างรัดกุม ต่อไปในอนาคตก็อาจสร้างปัญหาที่จะแก้ไขในอนาคตได้ยากค่ะ แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน กลับกลายเป็นต้นตอของภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายมหาศาล และที่น่ากังวลยิ่งไปกว่านั้นก็คือ สถานการณ์น้ำท่วมในลาวกำลังหนักขึ้น และถี่ขึ้นทุกปีเลยนะคะ หนึ่งในปัจจัยหลักก็คือ การสร้างเขื่อนจำนวนมากทั่วประเทศค่ะ ประเทศลาวมีโครงการเขื่อนมากมาย ทั้งเพื่อผลิตไฟฟ้าใช้ภายในประเทศ และส่งออกไปยังเพื่อนบ้านอย่างไทย เวียดนาม และจีน โดยตั้งเป้าเป็น Battery of Asia หรือแหล่งพลังงานของเอเชียเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริง เมื่อมีเขื่อนมากขึ้น การควบคุมปริมาณน้ำก็ยิ่งยากขึ้นค่ะ เขื่อนแต่ละแห่งมีหน้าที่กักเก็บและปล่อยน้ำตามฤดูกาล แต่เมื่อฝนตกหนักแบบไม่ทันตั้งตัว หรือมีพายุเข้าอย่างรุนแรง เขื่อนก็อาจรับน้ำไม่ไหว และจำเป็นต้องระบายน้ำออกอย่างเร่งด่วน ทำให้น้ำทะลักท่วมชุมชนด้านล่าง แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ และที่น่ากังวลคือ แม้แต่ประเทศพัฒนาอย่างจีน ซึ่งมีงบประมาณและเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าลาวหลายเท่า ก็ยังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมแทบทุกปีเลยนะคะ และนี่ไม่ใช่การพูดดูถูกนะคะ แต่มันคือการพูดเชิงวิพากษ์ให้มองเห็นถึงปัญหา เพราะที่ผ่านมาทางการลาวพยายามจะสร้างเขื่อนให้ได้เยอะที่สุด ดังนั้นถ้าจีนเองยังรับมือได้ยาก แล้วประเทศลาวที่มีเขื่อนจำนวนมาก แต่โครงสร้างพื้นฐานและระบบเตือนภัยยังไม่ทั่วถึง ก็ยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้นค่ะ เพราะฤดูกาลไม่แน่นอน ฝนมาเร็วกว่าปกติ หรือมาตอนที่ไม่คาดคิด อาจทำให้เขื่อนปล่อยน้ำผิดจังหวะ ส่งผลให้ท่วมหนักในเวลาอันสั้น และส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่ใต้เขื่อนโดยตรงค่ะ เพราะฤดูกาลไม่แน่นอน ไม่มีระบบเตือนภัยที่แม่นยำ ไม่มีแผนรับมือที่เป็นรูปธรรม หรือยังขาดการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการร่วมกันทั้งประเทศ ปัญหาน้ำท่วมในลาว อาจรุนแรงขึ้นจนควบคุมไม่อยู่ในอนาคตนะคะ ทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่ต้องเป็นการพัฒนาอย่างสมดุล โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ชุมชน และความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ นักสืบสาวสวยออนไลน์
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะแอดมิน
ครับผม
และท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ โอกาสหน้าพบกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นั่นแหละพี่น้อง ในสิ่งที่ นักสืบเนาะออนไลน์ทีมงานของพวกเราได้ให้ข้อมูลเนาะได้ไปค้นหาข้อมูลมาให้ เอฟ ซี ได้ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคนลาวบางกลุ่มบางคนหรือว่าพวกมนุษย์ธรรมเนี่ย เนาะพยายามที่จะมิดเงียบเนาะ เรื่องเหล่านี้บ่พากันลุกขึ้นมาเรียกร้องหรือลุกขึ้นมาวิจารณ์ย้อนคิดว่า เออบ้านเมืองของตัวเองน้ำท่วมก็อย่าว่ามันบ่วิจารณ์บ่วิจารณ์แล้วมันปิดได้บ่ล่ะพี่น้องน้ำท่วมจังซี่นี่ เนาะผู้ที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ถ่ายลงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นสิ่งที่เนาะมนุษย์ธรรมเนี่ยพยายามที่จะปิดบังเนาะ เรื่องนี้เสียเอาไว้แอดมินว่ามันเป็นเรื่องแปลกเนาะสำหรับความคิดของพวกมนุษย์ธรรมโอเคสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณสำหรับที่ทุกท่านได้เกียรติเข้ามาติดตามฟังรับชมหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับสบายดี บาย